ในพื้นที่ไปที่จังหวัดมหาสารคามกันเนี่ยนะครับ มีการจัดประกวดมหกรรมควายงามลุ่มน้ำชีครั้งที่สองครับส่งเสริมและอนุรักษ์ควายไทยสร้างมูลค่าเพิ่มเศรษฐกิจให้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงควายงามในพื้นที่ลุ่มน้ำชีครับ บรรยากาศนี้จัดขึ้นอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุขอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามครับ นายกนกศรีวิชัยนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานในการเปิดงานมหกรรมประกวดควายงามลุ่มน้ำชีครั้งที่สอง ที่สมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยรวมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงควายไทย ภาครัฐ ภาคเอกชนซอยการจัดขึ้นเมื่อช่วง สิบเอ็ดถึงสิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาครับโดยมีหัวหน้าส่วนราชการเจ้าของฟาร์มผู้ประกอบการเลี้ยงกระบือ หรือเลี้ยงควายนี่แหละในพื้นที่ลุ่มน้ำชีและจากจังหวัดใกล้เคียงครับ เข้าร่วมการประกวดควายงามกว่า สี่ร้อย โต แบ่งการประกวดออกเป็นประเภทควายงาม ประเภทควายแคระและประเภทควายยักษ์ ประเภทพิเศษควายแม่พันธุ์ สูงลูกนะครับ และก็ควายพ่อพันธุ์สูงลูก และก็การประกวดเทพีจูงควายแฟชั่น ชิงตำแหน่งแกรนด์แชมเปี้ยน และรีเสิร์ชแกรนด์แชมเปี้ยน ในทุกรุ่นตามที่สมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยได้กำหนดมาตรฐานขึ้นนั่นเอง สำหรับการจัดงานมหกรรมการประกวดควายงามลุ่มน้ำชีครั้งที่สองนี้นะครับ วัตถุประสงค์สำคัญก็เพื่อการส่งเสริมอนุรักษ์ควายไทย ซึ่งเป็นสัตว์คู่บุญของชาวนา และสัญลักษณ์ของเกษตรกรรมไทยให้คงอยู่สืบไป เพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ และเทคนิคในการพัฒนาสายพันธุ์ควายงาม ให้ได้มาตรฐานและมีคุณภาพสูงยิ่งขึ้น พร้อมทั้งชูศักยภาพของเกษตรกรผู้เลี้ยงควายงามในพื้นที่ลุ่มน้ำชีที่สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจบ่ว่าสิเป็นควายเผือกหรือควายแคระที่ปัจจุบันมีราคาสูงถึงหลักพันล้าน บ้านเฮาเอิ้นควายดอน
โอ้ ควายดอน นี่นะแม่นบ่
อ่า อ่าควายเผือกเนี่ยเอิ้นควายดอน
โอ้ยเนาะ เลี้ยงจั่งใดนะ
งัวดอนควายดอนจังซี่นะก็สิเห็นหน่อยแต่นี่ก็คือเป็นการประกวดก็มีการอนุรักษ์และก็หาสายพันธุ์ที่ได้อ่ามีคุณภาพให้
ค่ะ อืม
เรื่องของการสร้างคุณค่าและก็รายได้ให้ท้องตลาดนั่นเองครับ
อืมตาออนซอนนะคะ ไผมีควายอยู่ในมือตอนนี้ถือว่าเป็นราคาที่ดีมากๆ